ดี๋ยวก็หัวแตกเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ดูพวก
กำลังคนสู้ไม่ได้เลย
ดู พวกผมด้วยพวกผมกี่คนดูด้วย
เดี๋ยวก็เปิดเขาให้
เออ เอ้ยมาดิ เราควรจะไม่มีไอ้ดอป <laughs> ไม่เป็นไรไอ้ดอปห้ามเก็บไง ผมดำผมเปิดเองเยสผมดำผมเปิดเองว่ะ เอาว่ะ ดำเยอะเกินเอาแล้วจังหวะนี้ก็ดูอีกทีนะ ไม่รู้อะล่ะวันนี้แหละต้องวัดกันแล้วแหละ แดงผมเปิดเองอ่ะดิสีดำกับสีแดงใครจะเปิดก็มาเลยครับ ในฟาร์มของเสร็จผมจะไปตั้งรับรอนะ ตั้งรับรอให้หมดให้ครบนะเตรียมอะไรของให้ครบนะ วงแรกถ้ายังไม่ออกอย่าเพิ่งยิงนะเดี๋ยวเราฟาร์มวงแรกอ่ะเดี๋ยวรวมวงแรกเราไปรวมตัวกันที่เก็บให้มาเลย แบ่งคนละพรรคคนละพวกเลย หาปืนก่อนนะ มี Desert ด้วยนะที่ผมเห็นนะน่าจะมี Desert เพิ่งมาไม่ได้เล่นเพิ่งมาโอ้โห เฮ้ยไงเจอ Desert แล้วมา Desert ก็เล่นได้นะไม่เกี่ยวนะเล่นได้หมดนะ ปืนอะไรก็ได้ที่เราถนัดแต่ Desert จะโคตรแรงออกเลย เป้งเป้งเม็ดเดียว2เม็ดร่วง เราต้องหาเกาะด้วยว่ะเกาะต้องมีชุดเกาะ ยาน้อยเกินไม่เป็นไรก็ต้องวัดกันล่ะครับ วงแรกยังไม่ออกเลยนะ ผมจะไปตั้งรับรอแล้วสีดำแค่นี้ผมแค่นี้พอของผมอะ ใช้ M500 ชัวร์กว่าอันนี้ก็ชัวร์นี่ โม่ผมเนี่ย ชื่อเกมนะชื่ออะไรฮะมา สีดำผมไปรวมตัวผมจะไปตั้งรับรอนะ สีแดงว่าไงครับผม M500 ระยะดีกว่าไม่เอาระยะดีกว่าแต่ปืนนี้มันก็แรงไงเข้าใจปะ รู้ว่าดีกว่าแต่ว่า <coughs> นี่นะ มาสีแดงพร้อมยังเดี๋ยวเพิ่งยิงกันนะเดี๋ยวเราคอยสีแดงมารวมตัวกันก่อนเดี๋ยวค่อยยิงกันนะมารวมที่เขตวิมานนั้นแล้วก็แบ่งคนบ้านคนละหลังเลยใครจะอยู่ไหนก็อยู่นะ แล้วแต่เราอ่ะอยู่ในเขตวิมานแล้วก็อ้อมหาอ้อมวิธียิงกันเองอ่ะแล้วแต่ ร้องโถมนะ โถมมาก็ไม่อยู่แล้วว่ะ มาดิผมจะมายืนรอมา ไหนวะหัวหน้าแก๊งสีแดงอยู่ไหนวะ มาสิหัวหน้าแก๊งสีแดงมาคุยกับผมสิ
ฮัลโหลครับ
มาสิครับหัวหน้าแก๊งสีแดงอ่ะมาดิผมจะรอยืนรอคุณอยู่ตรงนี้นะ
<laughs> สีแดงไปอยู่ไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ย
มาแล้วผมจะรอนะครับแต่เพิ่งยิงกันนะทุกคนเดี๋ยวรอสีแดงมาครบก่อน เดี๋ยวรออย่าต่อยนะเว้ยอย่ามาต่อยหัวผมนะ นอนก่อนผมนอนก่อน สีแดงอยู่ไหนครับหัวหน้าสีแดงอยู่ไหนครับ อย่าเพิ่งยิงกันนะสีแดงสีแดงสีดำเราอยู่ฝั่งขวานะสีแดงให้เขาฝั่งนู้นไป รู้สึกว่าสีแดงสีดำสีแดง รู้สึกว่าสีแดง บ้านจะเยอะกว่าวะ แต่ว่าเราก็ได้อยู่ อันนี้สีแดงลงมาดิสีแดงลงมาดิ อันนี้ใช่ปูนปะเนี่ยใช่น้องปูนปะน้องปูนอยู่ไหน
อืม กำลังวิ่งไป
วงอยู่แล้วมาดิ
หก
สีแดงมาย่างอ่ะโอ้โหสีแดงน้อยจังวะ
ยัง น้อยสิ
โอ้โหอย่างน้อยสีแดงดูสีดำอย่างเยอะโอ้โหอดี สีดำอย่างเยอะอ่ะเอาดิ ให้เวลาอีกให้เวลาหน่อยเร็วโอ้โหสีแดงแทบไม่เห็นสีแดง หนึ่งสองอ่ะนับได้เลยอ่ะหนึ่งสอง สองคนเองเหรอดูสีดำไปกี่คนวะเนี่ย เฮ้ยฮัลโหล
ยังฟาร์มกันไม่เสร็จเลย
มารวมกันได้แล้วมั้งไหนสีแดงไหนสีแดงเราลองยืนนี่ยืนนี่ผมจะนับว่าของเรามีกี่คน ยืนต่อเป็นแถวดิผมจะได้นับว่าสีแดงเหลือกี่คนจะได้รู้สีดำเรายืนเรียงแถวไปดิ สีดำเรายืนเป็นแถวไว้ยืนเป็นแถวไว้ฮัลโหล ยืนไปเลยยืนไปเลยไม่ต้องมายืนไม่ต้องมายืนตามผมมายืนไปเลยผมจะได้นับ ไปยืนข้างบนก็ได้น่ะ ยืนไว้จะได้นับ โอ้โหสีแดงยีดสีแดงมาแล้วว่ะยีด เย็ดดูสีดำสีดำเรามายืนโอ้โห สีแดง <laughs> โอ้ยสีแดงมาแล้วว่ะเย็ด สีแดงลงมาแล้วว่ะ เย็ดเดี๋ยวเรายืนเดี๋ยวเราแล้วขโมยมาอย่างงี้มาขโมยนี้หมด ดูดิ เย็ด มาดิไม่ดิสีแดงขิงนะเดี๋ยวก็หัวแตกเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
ดูพวก
กำลังคนสู้ไม่ได้เลย
ดู พวกผมด้วยพวกผมกี่คนดูด้วย
เดี๋ยวก็เปิดเขาให้
เออ เอ้ยมาดิ ใจเย็นใจเย็นโอ้โหพร้อมยังพร้อมยัง
มาดิ
พร้อมยังมาแยกบ้านแยกบ้านมาแยกบ้าน แยกบ้านแยกบ้านแยกบ้าน
เอ้ยถอยถอยถอย
ถอยถอยถอยแยกบ้านแยกบ้านมาอ่า สีแดงอย่างสีดำอย่างเยอะมา
โอ้ กีเข้ามาแหลกเลย
มาพร้อมพร้อมแยกบ้านแยกบ้านแยกบ้านเข้าบ้านคนละหลังเลยน้องชาย <laughs> มีมันเหรอวะงานนี้มีมวยว่ะ เอาดิแยกบ้านยิงกันดิเอาดิ ยิงไงยิงไงเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยอย่าเอาดิเอาดิสีดำแดงเหรอเอ้ยเอ้ยเอาดิเอาดิ ยิง <laughs> เอาดิ ห้าวอย่าห้าวนะสีแดงอ่ะ สีแดงเอ้ยเฮ้ยเพื่อนน็อกทีละคนสองคนวะเฮ้ย เฮ้ย สีแดงเอามันสีดำเอามันดิ มีM500 ป่ะ
เอ้ยสวยสวยเพื่อนสวย
เออ <laughs> เดี๋ยวพวกตีกันแล้วเอาดิเฮ้ยโถมเว้ยสีแดงไอ้สีดำเราอะใครฟังพี่อยู่โถมไม่โถมเดี๋ยวพี่ตั้งให้บอกให้ มาโถม <laughs> โถมมันโถมมันมา โถมโถมโถม สีดำโถมสีดำโถม เฮ้ยอย่ายิงพี่น้องโถมมันเร็วเร็วเร็ว
อู้มันถูกแล้วว่ะ
สีดำมาโถมวะโถมเลยเพื่อน
โอ้โหโอ้โห
เอาดิโถมโถม <laughs> เฮ้ยโถมมันเว้ยสีแดงอ่ะยิงยิงยิง ยิงเอ๋เอาดิสีแดงไปไหนวะ
ไม่อยู่แล้ว
เอาดิโถมโถมโถม โถมโถมโถมเอาดิ สีแดงอยู่ไหนวะสีแดง ยิงยิงยิงอุ้ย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 อ้าเจ็บอ้าเกียนก่อนเว้ย
อู้ หูเกือบตายหู
เอาวันน้อง เฮ้ยโถมมันน้อง
โอ้สีแดงมันเหลือกี่คนวะเนี่ย
เฮ้ย เอาดิ สีดำมาโถมแล้ว
อู้ยใช้ง่ายทองมันน่ะ
สีแดงอยู่ข้างบนป่ะเกียนก่อนเว้ยได้วอ เอามาน้องโถมมัน
อ้าวเพื่อนกูตาย
เอาแล้วสีแดงสีแดงอยู่ไหนหมดอะครับ หมดสีแดงถอยไปไหนแล้ววะ
เฮ้ยผมโดนโถมแล้ว
โถมมาน้องเฮ้ยบนบนบน เฮ้ยบนบ้านแอลว่ะ สีดำครับผมบางครั้งมันแบบมันยิงกันไงมันยิงโดนกันเปล่ามันก็เลยไอ้นี่อ่ะ เฮ้ยสีดำสีแดงถอยไปละ นู่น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 เฮ้ยวิ่งไปนู่นแล้ว แหลกเกินแหลกเหรอ ตีมันตีมัน
อืม เฮ้ยสีแดงเลยผมคนเดียวรู้ป่าววันนี้
อ้าวแล้วสองคนนะพี่อยู่ <laughs> เอาดิเอาดิสีแดง เป้งเป้ง
โอ้ยโอ้ยคนดูเปิดจุดโอไม่อยู่แล้ว
เป้ง เป้งอ่ะสีแดงมาเป้งเป้งเป้งล่วง
โอ้ ไม่ไหว
อ่า สีดังสั่งโถมาครับมาดิ ไม่ใช่นั่งอยู่ด้วยกันในบ้านเลยมันมือแบบมันเล็งแล้วแบบมันยิงแล้วมันล็อกไปโดนหรือเปล่า โอ้โหสีดำเองก็แบบมันโนหนึ่งอยู่แล้วสีดำอ่ะเข้าใจป่ะน้อง พี่ต้องเปลี่ยนปิดจอเปลี่ยนสีโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้ผมต้องเปลี่ยนสีได้ตอนหน้าโอเค โอเค แล้วผมสลับสีด้วยนะพี่ดำอย่างเหลี่ยมไปแดงอะโอเค
<laughs>
ต้องสลับสีป่ะ ต้องปิดจอผมต้องปิดจอใส่ชุดด้วย
พี่บิวเอาไอ้บอลมาจากไหนวะน่ะ
<laughs> มีคนมาให้พี่ไงไม่รู้พี่มีคนทิ้งมาให้พี่
โอ้ โห เทียบเรียบทุกอย่างเลย
<laughs> ฟุกอยู่สีอะไรมา แล้วหน้าผมจะเปลี่ยนชุดด้วยนะ ไม่รู้นะใครเลือกอะไรว่าผมจะอยู่สีไหนผมก็ไม่รู้นะ สีแดงเราเหลือกี่คนวะพวกเราอ่ะเฮ้ยทำไมไอ้ปุ่มเนี้ยเนี่ยเห็นว่าไอ้ปุ่มตรงดำๆเนี่ยแม่งอยู่ตรงนี้เฉยเลยเนี่ย มันเป็นอะไรวะมันเป็นผมอัปเดต iOS แล้วมันอยู่ตรงเนี้ย ปุ่มดำๆเนี่ย ไอ้ห่า ปุ่มดำกลางจอเนี่ยโอ้มันมายังไงวะ ปุ่มอะไรก็ไม่รู้ อัปเดต iOS แล้วมันก็เป็นเมื่อวานอะ
สีแดงเหลือใครบ้างวะ
ไหนวะสีแดงอยู่ไหนวะยกพวกตีกันดีกว่าฮัลโหล
มันเหลือเปล่า
1-1ได้นะครับสีแดงอ่ะ เนี่ยปุ่มอะไรวะอยากรู้เหมือนกันเนี่ย
โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปุ่มปืนไม่มีปืนเลย
ไปรออยู่ทางช้างเผือก
เนี่ยผมอยากรู้มันคือปุ่มอะไรดำๆเนี่ย ชกกันเหรอเดี๋ยวตาหน้าลองชกกันเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อนนะฮะแม่งปุ่มอะไรวะ มันคือปุ่มอะไรไม่รู้เนี่ยเห็นปะมันเด้งใหม่แหละไอ้ห่า
โอ้โห คนดูเปิดจุดมาอยู่ที่ไหนไม่ได้เลย
เนี่ยมันคือปุ่มอะไรวะ เนี่ยมันคือปุ่มส้นตีนอะไรวะ เนี่ยมันอยู่ตรงกลางจอเนี่ยโอ้ เกมหน้ารีดฟันกันเอาได้แต่เกมหน้าก็ได้มีดดีกว่างั้นอ่ะแบ่งสีเลย ถ้าบอกเอามีดดีกว่าถ้างั้นอ่ะ
โอ้ยสีแดงเหลือเว้ยเฮ้ยโคตรปาฏิหาริย์เลย
เหลือเท่าไหร่
เหลือคนหนึ่ง
เหลืออยู่ไหนอยู่ไหน พี่จะไปฆ่า
โห โห
พี่ไปฆ่าพี่ได้สร้างห้องใหม่
อุ้ยอุ้ยเจออีกคนนึงอุ้ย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 
โคตาตัว ฮ่าน้องสีแดงอยู่โคตาตัวว่ะโถม
คนดูเปิดจุด โอ้ย ฝั่งผมเหลือกี่คนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมาไม่รู้อีหนูอีแน่
เฮ้ยสีแดงอยู่ข้างล่างเห็นป่ะน้อง
อุ้ยจะตาย
เกมหน้าไว้เป้งได้เลยได้เลยแต่เกมหน้า
เออ โอ้ กูเลยเว้ยโอ้โห
หัวเขาอ่ะน้องพี่เห็นแล้ว หกคนพี่
โอ้วิ่งมาเลยว่ะ ไม่ไหว เอาเหลือสองคนเอง สองเลยค่ะ
เป้งเป้งนะสุดท้ายอุ้ย
วิ ข้าหัว ข้าหัวตีได้ไม่อยู่แล้ว
<laughs> โอ้โดนนัดเดียว
วิตายเลย นี่ไงล่ะโดนโถมไปเลย อี
โอ้หัวหน้าแก๊งตาย เดี๋ยวท่านสั่งยกพวกตีกันได้เดี๋ยวผมสั่งยกพวกตีกันเลยเดี๋ยวได้เดี๋ยวจาหน้า
ร้อย หัวตีโดนผมเซิงละ โดนโถมเลย
มีดฟันการผิดคือตัวละครได้เลยโอเค หมดจังหวะน้องยิงกันเลยพี่ได้สร้างห้องใหม่ <laughs> อุ้ย หัวแตกเลยว่ะ น้องยิงกันเลยจะได้สร้างห้องใหม่เลย ผมสร้างให้ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ผมจะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนชุดด้วย <coughs> ว่าอยู่สีอะไรดี แบ่งคนละฝั่งแดงซ้ายดำขวาอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกันใช่ไง ก็เหมือนกันก็แบ่งที่ผมแบ่งให้แล้วไงสีแดงสีดำก็เหมือนกันฝั่งคนละฝั่ง ยิงคนเดียวโดนถม10เอาว่าแดงกับดำว่าศึกดวลกันว่ะ แล้วสีแดงกับสีดำแล้วใครจะชนะครับเอาดิ
ไม่เหลือสีแดงอีกแล้วนะ
เออสีแดงคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ทำดี
ยีดเอาดิเอาดิ อยู่กงอยู่ตรงกลางด้วยครับเอาละครับ ศึกนี้มีมวยอุ้ยเอาดิสีแดงโดน เอาดิน้องยิงมัน เอาแล้วเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสีแดงชนะว่ะ โอ้โห
<laughs>
เฮ้ยสีแดง มา
เขาเรียกว่าม้ามืด